อ้าวแล้วสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะ วันนี้ก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ <coughs> นะครับผมก็กลับมากับอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ที่ผมออกไปเปิดเพื่อมาปั้นตัวของสไตนัวนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะทำสไตนัวครับ เพราะเราเคยทำไปแล้ว วันนี้นะครับผมเราจะมาทำหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ผม ไปปั้นมาเว้ยก็คือตัวของกันดั้มวีดานั่นเองนะฮะกันดั้มวีดานะครับผมปกติแล้วมันจะเป็นหุ่นที่เรียกได้ว่าเราจะต้องเอาตั๋วพิเศษไปแลกแต่ว่าตั้งแต่ patch 7หรือเปล่าวะหรือ6จุดเท่าไหร่ไม่รู้นั่นแหละครับผมมาทำให้ตัวของวีดาสามารถ กลับมาเล่นได้ในการที่แบบเราต้องไปหมุนจนได้ไอเนี่ยไอฟ้าๆเนี่ยแล้วมาแลกเว้ยซึ่งวีดานะครับเป็นหุ่น2ดาวนะครับ เดี๋ยวคนขับของวีดานะครับผมก็คือตัวของ ชายหน้ากากวีดานะครับหรือก็ที่ทุกคนเดา <coughs> หรือชายที่ผู้คนเดากันนะครับผมก็คือตัวของ กาอิเลโอ บัวอินนะฮะชื่อนามสกุลไทยอย่างวะ ผมก็จะเป็นลักษณะของ กันดั้มวีดานะฮะมันจะเป็น เอาจริงนะเว้ยไม่นานมานี้ก็เห็นมันออกตัวของอะไรนะ1:100ป่ะโคตรเท่หุ่นตัวนี้ส่วนตัวแล้วผมอวยมากเลยนะเว้ยถ้าให้จัดอันดับตัวของ หุ่นในภาคกันดั้มไอรอนบัตอะ ตัวเนี้ยจะเป็นอันดับ2ของผมเลยเว้ยเพราะตัวอันดับ1ของผมมันจะเป็นตัวบาบาทอสที่มันใส่เกราะอะและตัวนี้อันดับ2แม่งโคตรเท่ผมอยากจะบอกให้ผมเคยไปเห็นงานโมของเขาอยู่เว้ยก็คือเขาจะเอาปีกของกันดั้มวิงอ่ะมาติดข้างหลังอ่ะไอตัวของ EW อ่ะแม่งโคตรเท่ลองไปหาดูนะครับผมหุ่นตัวเนี้ยถ้าไม่มีโอกาสนะเว้ยลองเก็บ เพราะตอนเนี้ยผมก็อยากจะหาเก็บมากเลยแม่งโคตรเท่หน้าแม่งอย่างหล่อเป็นกันดั้มตัวต้นๆเลยที่ผมรู้สึกเอ้ยทำไมหุ่นมันหน้าหล่อจังวะ ทีนี้เรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ
敵。
มา คือผมอยากจะบอกงี้นะเว้ยว่าหุ่นตัวอื่นน่ะถ้าฟันของมันน่ะมันก็คือง้างแล้วก็ไปฟันใช่ไหมแต่ไอ้บ้าเนี่ยมันคือการสไลด์เข้าไปหาเขาอย่างเงี้ยซึ่งเป็น skill ที่มันถือว่าเบียวไหมก็เบียวแหละมันมีโอกาสพลาดสูงมากเลยอ่ะคือถ้าแบบว่า เราพลาดใช่ไหมมันพุ่งไปไหนไม่รู้อ่ะ โคตรชอบเลย
相当配備って
ท่ามันโคตรเอาใจยากอ่ะทีนี้ไปทางด้านซ้าย
戦いになるんですよ。
อันนี้ฟันแบบปกติชาวบ้านละ
攻め込まれる前に出て、
ถ้า boost อ่ะ
少しでも有利な状況を。
ครับผมถ้า boost ก็จะเป็นการแบบว่ากระโดดมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรว่าใช้ส้นเท้าอ่ะ ตอกไปที่หัวนะครับทีนี้ skill หนึ่ง ก็คือจะเปลี่ยนจากปืนสั้นมาเป็นปืนยาว ทำไมเรามันชอบเล่นแต่หุ่นปืนสั้นวะเฮ้ยหุ่นปืนสั้นแม่งเท่นะเว้ยโอ้ my god เพิ่งเคยลองมานั่งดูทำไมท่ามันเยอะจัง
あれが
อันนี้คือ skill ของมัน ก็คือการยิงปืนสั้นแล้วก็ต่อด้วยปืนยาวนะฮะ
あれが
มา
敵。
ทีนี้นี่มันจะมีร่างที่เปิดระบบอารยาชิกิใช่ไหม มาทีนี้ลอง combo ดิ จะเป็นแบบนี้นะครับชิกิ
敵の増援に包囲される前に行きます。
ปึ๊บ ปึ๊บ บึ้ม ใช่ครับผมไอ้ท่านี้มันจะเป็นการที่โอ้โอ้โอ้หยุดก่อนหยุดก่อน
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
เนี่ยสมมุติ ถ้าไม่เรากดแค่2ครั้งนะเว้ยมันแทงจู๊แค่2ครั้งแล้วมันก็หายอ่ะ โคตรหลุด combo เลยเป็นตัวหนึ่งที่หลุด combo แม่งหลุดง่ายมากเลยไอ้ตัวหาเนี่ย มา ตึ๊บตึ๊บ ฝากเอาไว้ในกายเธอ เฮ้ยผมอยากลองใบดาดัดอะผมอยากลองใบดาดัดอะ มันสามารถเสียบได้มากกว่านี้เปล่าวะ
勝敗を決めるのはスピードです。
ทีนี้ เรามาดูท่าไม่ตายกินดีกว่านะครับ
敵の増援に包囲される前に行きます。
ลิ้นเป็นไร ท่าไม่ตายเสียบเสียบเสียบ โคตรเท่ โคตรเท่โคตรหล่อโคตรอันตรายโคตรซิลเวอร์หรือชาเลียสเลย
戦闘配備って、まあ、
ที่ มันยังมีอีกท่าหนึ่งนะครับผมที่มันซ่อนเอาไว้ก็คือถ้าเราดันหลังอะตอนที่ต้องใช้ท่าอารยาชิกินะเว้ยมันจะเป็นการที่ตัวของวีดาแม่งหมุนยิงเอ้ยโคตร
戦いになるんですの？勝敗を決めるのはスピードです。
โคตรเท่
敵の増援に包囲される前に行きます。
เดี๋ยวนี่หมุนยิง หมุนยิงมี damage ไหมไม่รู้คุณเห็นไหมล่ะว่าหมุนยิงแล้วแม่งมี damage ไหม แต่เอามายิงขัดได้นะก็พอถูๆไถๆได้ ตามนั้นแหละ
戦闘配備って
ไหนเฮ้ยพุ่งได้ด้วยเหรอ อ๋อก็ดี
戦いになるんですの？
ก็ดี ก็ดีพุ่งได้ก็ดีทีนี้เราไป2-2ดีกว่า ก็คือ90วิ เจอบอท
では。
ก็สำหรับตัวของกันดั้มวีดาหรือวีด้านะฮะ เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เอาจริงปะที่เหตุผลที่มาเล่นเนี่ยคุณรู้ปะ ว่านอกจากความหล่อของหุ่นแล้วผมมาเล่นเพราะอะไร กูมาเล่นเพราะว่าเรื่องของโจโจ้อะไอ Silver Chariot อะแค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลหรอกสำหรับไอช่องเนี้ย เคยดูป่ะเรื่องโจโจ้อะที่แบบว่า Silver Chariot เด้อนะ โอ้ยโคตรเท่ ผมชอบมากเลยผมชอบไอ้กระบอกข้างๆแม่งมากเลยมันใช้อาวุธเลเปียมา เอาเปิดเลยเปิดเลย ยิงขัดยิงขัด โอ้ยเอา เบาเอาเบา เอ้ยไอ เฮ้ยแต่ผมยังไม่เข้าใจระบบอารยาชิกิของมันเลยไอ้ระบบอารยาชิกิของไอ้หมอนี่มันคือยังไงนะใครเข้าใจทฤษฎีมันบ้าง ผมเข้าใจว่ามันเป็นคือผ่านสมองของ AI ก็แสดงว่ามันก็คือ AI อยู่ในเครื่องนั้นถูกปะหรือว่ายังไง ผมไม่เข้าใจระบบมันว่ะโทษทีนะ เอาเชี่ยมมาดิกูให้ AI แม่งควบคุมอยู่เอา มันไส้ว่ะมันไส้ว่ะ เดี๋ยวกูแดดหา แดดแม่งเอ้ยนี่มากูวิ่งมาแต่ไกลเลยเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง เอ้ยยิงแบบรอๆยิงแบบรอๆยิงขัดแบบรอๆอีกตัวนึงมายังอีกตัวนึงมายังเอายังไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูเพื่อนดูเพื่อน ฮึบ ยิงจากบนฟ้านี่ลอยจากบนฟ้า แกน่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห แกน่ะเอามาอะไรยาชิกิ เอ้ยลำ เฮ้ยหิวตัวเองได้หรอหิวตัวเองได้หรอนี่โอ้ยคุยจังหวะถีบแม่ง perfect สมกับเป็นใช้ AI ขับจริงๆ เออ แม่งติดตึกซะด้วย ลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาดิอยากรู้อ่ะ ตาบแทงที่สองแทงที่สองเฮ้ย ได้ เอาโดนเสียบเป็นลูกชิ้นแน่ เอาสิเอาสิเอาเสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งมาโอ้ beam ไม่ได้ผลใช่ปะถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าหุ่นในภาค Iron Blood มันจะมีอะไรนะ skill กัน beam ได้ถูกไหม นี่แหนมลูกชิ้น ลูกชิ้นเลเปีย Silver Chariot เอ้ยโคตรเท่ เอ้ยยิงจากบนฟ้ายิงจากบนฟ้า ฉันเห็นทุกอย่าง หมุนเลยนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหมุนเลยนี่โดน damage เฮ้ยหมุนเลย ปะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่สู้ครับพี่ผมไม่สู้ครับ นี่ยิงจากขอบตึก ใส่โค้งยิงขอบตึก เออว่ะคุณเมย์ไม่ก็ใช้ปืนสั้นดีว่ะ <laughs> ทำไมวะคือพุ่งมาเฉยๆไม่ได้แม่งต้องแบบพุ่งมาแล้วฟลิปหนึ่งรอบแล้วแม่งมายืนแอคทำไปทำไมวะ มาโอ้โห
準備完了ですわ。
มาที่อยากเจอของหนักว่ะอยากเจอไอ้วิงตัวนั้นว่ะ พูดจริงนะเว้ยลองไปหาโมของวีดามา แม่งโคตรสวย หุ่นวีดาทรงมันคมอยู่แล้วทุกอย่างมันดูดีลงตัวหมดยกเว้นไอ้แผกหลังของมันอะพูดจริงๆแล้วผมแม่งขัดใจแผกหลังแม่งมากเลย เอามาเจอสไตล์ซอสใช่ไหม มากันดั้มวีดา
攻め込まれる前に
เอา
少しでも有利な状況を。
กูอยู่ห่างๆก็พอ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะเอาอย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมทิ้งระยะไอตัวนั้นมันทำอะไรไม่ได้ถ้าแม่งไม่สู้ไประยะใกล้เอา ไม่ต้องเอา ชิบหายละ นี่พุ่งพุ่งพุ่งแล้วก็เสียบกลางอากาศซะด้วย เฮ้ยหมุนยิง เอายิงขัดยิงขัดทิ้งระยะก่อนทิ้งระยะก่อนใช้ตึกเป็นตัวประกันทีนี้จังหวะนี้ จังหวะ jump scare ฟาดทีนี้ถอย พร้อมนะพร้อมนะจังหวะ jump scare ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูติดตึก พุ่งไปหาเลยเอ้าโอ้ย โอ้ยโอ้เฮ้ยได้ยังไงอะไรวะ ยิงจากบนฟ้ายิงจากบนฟ้าเอาสิเฮ้ยจังหวะนี้ จังหวะนี้อะไรอะจังหวะนี้ก็หัวแบะดิ มาได้เชี่ยมึงเจ๋งเหรอ เอาดิเอาดิเอ้ยทิ้งระยะทิ้งระยะ เอามันไม่ถึงหรอกผมวูบก่อน ผมวูบก่อนจริงด้วย นี่กูจี้คันดีคันดีรู้จักเปล่าระบบแมงโบงอ่ะ เอ้ยทาไม่ตายนี่สวนนี่ลูกชิ้น Silver Chariot Silver Chariot คูแมนเอาดิเครื่องมึงเย็นโอ๊ย เครื่องมึงเย็นตัวกูร้อนโอ้ยชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละเป็นกูเองที่ตาย ยังอยู่เลือด598อ่ะตีไป600ถึงในเกมมันจะไม่ตีให้ก็เถอะแต่ว่าก็600ครับสู้กับตัวอะไรวะเอามาดิมาดิมาดิ เอากันทำไมไม่กดกันน่ะกูกดกันแล้วนะ โอ้บ้าเอ้ย ไอ โอ้รอบนี้ผมไม่ผิดนะเว้ยอารยาชิกิไอมันเป็นคนคุมแล้วมันเข้าไปบีมเองกูไม่ผิด เจออะไรวะโอ้ my god ตามในเนื้อเรื่องดิอย่างนี้แบบนี้ก็เพลงกีตาร์โปร่งก็ขึ้นแล้วดีตือดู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 น่ะ ผมเคยลองในคลิปบาเอลหรือตัววีดา คิมาริสวีดาแล้วนะครับผม เพราะไอ้ตือดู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 นี่แหละแม่งลิขสิทธิ์ใส่กู โอ้เห็นบาบาทอลุกขึ้นเลย เป็นอะไรลงบ้าหมู
勝敗を決めるのはスピードです。
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้นั่นไอ้หุ่นนั่น
敵の増援に包囲される前に行きます。
โอ้ย โอ้ ยิงขัดยิงขัด ช่วยไอ้ม้าช่วยไอ้ม้า เอาคนเดียวเหรออาริยาชิกิคนเดียวเหรอจิ้มจิ้มจิ้ม เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน เอาทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดีแต่ ทำให้ดีทำให้ดีอ้าว เอาทำดีก็ทำได้ทำดีก็ทำได้ปอ เอ้ยมันจะพุ่งมันจะพุ่งจังหวะนี้จังหวะนี้ นี่ <laughs> เอา เฮ้ยกูหอนทำไมเนี่ย เอาดิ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 เฮ้ยเฟนิเช่เฟนิเช่นี่แน่ลากหัวคมคมลากหัวคมคม เฮ้ยลูปัดลูปัดลูปัด นี่แน่กูง้างมาแต่ดาวเสาร์โอ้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 ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ ยังได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมึงเจอไอกู โอ้ย ไอ้เปรต มึงลบหลู่เหรอมึงลบหลู่หุ่นนี่เจอปืนพกเจอปืนพกกูหน่อย <laughs> เปรตเอ้ย คอร์ดวอนแม่งเล่นไงวะ ชิบหายแล้วคอร์ดวอนแม่งเล่นไงวะ ลืมว่ะ ไม่รู้แหละมี damage ไหมไม่รู้แต่มันเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่โหดมากๆเลย นี่ไม่รู้แหละไม่รู้แหละมึงรู้จักเปล่าโนอาใช่บอกวะพระเอกไม่ชื่ออะไรวะอโนไม่ใช่เหรอวะ โนอาอะไรวะ นี่ไอ้บาบรูบาราบาตอสตุ เอาชักเลยชักเลย นี่ฟันเอา กูโดนอะไรยิงวะกูโดนอะไรสตันวะ อ๋อหุ่นของไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ อะไรเนี่ยเฮ้ย สวยเพื่อน ลาก เอาไม่โดนไม่โดน นี่แน่ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันทำมาหากินหน่อยช่วยกันทำมาหากินหน่อย เอาตั้งเอาไว้ตั้งเอาไว้ <coughs> เอากูรอดกูรอดทีนี้ วันนี้ทำไมมันเจอแต่ไอ้นกพิราบนี่วะ บ้าเอ้ย อึบอึบนี่เคลื่อนไหวแบบซิกแซกซิกแซก สวยนี่ stun ให้ด้วยขยับแบบซิกแซก ช่วยขัดช่วยกันขัด โอ้ย มึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอมึงเจอตัวที่แม่ง เอาดิเอาดิเอาดิ ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่เคยกลัว นี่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 การซุปเปอร์การขยับแบบ super coordinator โอ้โอ้เอาถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย ยัง
大したことはない。
เอาตัวกูยืนได้ตอนไหนเนี่ย
遅い。
นี่แน่
標的は全て消す。それが任務だ。
วีดาไม่ค่อยเด่นเลยว่ะเอาเป็นว่าตัดตรงนี้ ไปโผล่อีกเกมไง คือผมได้ไป
それでは参りましょう。
ดู ประวัติของวีดานั่นแหละเพราะว่าไม่มีเวลาไปนั่งดูไอรอนบัต เห็นว่ามันจะมีอะไรนั่นล่าง XK ด้วยใช่ป่ะไอ้ร่างที่มันเป็นก่อนที่มันจะกลายเป็นวีดา ก็เท่ดีนะ ที่ผมชอบร่างนั้นมากกว่านะเว้ยไม่มีเหตุผลหรอกชอบตรงที่เอากระโปรงอ่ะแม่งไปไว้ตรงแผกหลังมากกว่า ดูไม่มีเหตุผลอ่ะ <laughs> มันดูไม่มีเหตุผลอ่ะแต่มันดูเท่เหมือนปีกแค่นั้นแหละ
ガンダムビダール、出撃する。
คือถ้าเปลี่ยนสีผมได้ไปเห็นตัว
あれが。
high grade ของไอ้กันดั้มวีดามาแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าทำให้สีแม่งแบบว่าเป็นแบบสีม่วงม่วงหรือสีม่วงออกดำๆแบบสีประจำตัวกาลิเลโอไปเลยแม่งจะเท่กว่านี้มากๆเลยเว้ย เอาแม่งยิงปืนสโกอีกเอาละผมเอาจริงละ เอา เสียบ โอ้แม่งช็อกมันช็อกผมว่า เสียบเสียบเสียบมี โอ้ย
邪魔をするならば、
มันไม่เห็นแกจะกระโจนเลยวะ
裏で誰が動いていよう。
ชิบหายแล้วถ้าเล่นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยววีดาก็ตายอีกอะ
目の前の敵を叩く。
โห บอทเล่นฟรีดอมเลยเหรอวะ เฮ้ยมันจะบอทจริงๆเปล่าวะ หรือมันเป็นกลอุบายที่นึกทำให้เราคิดว่ามันเป็นบอทแต่จริงๆแล้วมันเป็นคนเล่น น่าสน
そこか。
ตอดตอด ตอนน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 อนโอ้ยโอ้ย
捉えた。
โอ้ย แกไม่พอได้ใบดาดัด ตอนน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 อน
裏で誰が動い
นี่ยิงทิ้งเลย
目の前の敵を叩く。
ผมเพิ่งสังเกตผมเห็นว่าตรงเข่าวีดามันมีไอ้บูทปะหรือมันคืออะไรวะ บูทแหละ โอ้โหโอ้โหกูยิง ทังทังทัง โอ้ยโอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษแต่ว่านี่แน่แกไม่รอดแน่
もう少し耐えてくれ。
แกได้กลายเป็นลูกชิ้นแน่ โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
裏で誰が動いていようと
อ้าวกูยังไม่ได้ทันได้ทำเฮียหาอะไรเลย
目の前の敵を叩く。
ตัวอะไรวะ เนี่ยตัวนี้มันชื่ออะไรอะทุกคน ไลออนวูฟเหรอ ไอ้ไลเกอร์วูฟเหรอ กูหมั่นไส้ว่ะ นี่เนี่ยกูเข้าไปจิ้มโง่ๆนี่แหละ
今はただ、こいつと。
หันหลังยิงด้วยซ้ำ โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันแล้วผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าวีดาเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ เล่นยาก <laughs> ส่วนตัวนะเล่นยากเพราะว่าท่าฟันของมันอย่างที่พวกคุณเห็นน่ะมันพุ่งไปนะเว้ยมันโอกาสวืดแม่งมากกว่าโอกาสที่จะแบบจะตีโดนน่ะเก็ตว่า <laughs> แต่ว่านั่นแหละผมลองไปอัพดูแล้วก็ลองหาวิธีเล่นดูนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้แต่แนะนำจริงๆนะเว้ย ไปเล่นคิมาริสวีดาดีกว่าโอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้า บ๊ายบายจ้า